ฝึกซ้อมดีแต่โภชนาการไม่ถึง ก็อาจจะพัฒนาได้ไม่ไกลนะครับ Brooke House College Football Academy โรงเรียนมัธยมฟุตบอลที่ดีที่สุดในประเทศอังกฤษ อีกประสบการณ์หนึ่งก็คือการไปเล่นฟุตบอลที่ Huddersfield Town ที่ประเทศอังกฤษนะครับ ก็ด้วยความที่เราเป็นสไตล์เอเชีย เราก็จะพยายามเอาขนอาหารไปด้วย ไม่ว่าจะเป็น น้ำพริกนะตาแดงหรืออาหารกระป๋อง นะปลากระป๋อง คิดว่า มันต้องการความอร่อยปากเฉยๆ แต่พอไปถึงตรงโน้นนะครับ เราได้รับการฝึกซ้อมที่หนัก เราจะเห็นได้ว่าถ้าเรายังทาน น้ำพริกอยู่ อร่อยจริง แต่มันไม่มีพลังงาน ชีวิตเราก็เลยต้องเปลี่ยน เพราะอะไร เพราะว่าการฝึกซ้อมที่นั่นมันเน้นเรื่องของ weight training ต้องสร้างมัดกล้ามเนื้อ เพราะรูปร่างเราเล็ก เราต้องสร้างทั้ง upper body ท่อนบน แล้วกล้ามเนื้อมันต้องใหญ่ขึ้น พอกล้ามเนื้อใหญ่ขึ้นปุ๊บมันต้องทานเป็นโปรตีนเป็นชิ้น เราก็เลยเห็นว่าที่โน่นน่ะเขาให้ทานไก่เป็นเป็นตัวตัว นะครับ แล้วก็ไม่มีการทอดด้วย เพราะอะไร เพราะว่าไม่มีไขมัน จะต้องให้แบบได้โปรตีนแบบล้วนๆเลย รวมถึงจะต้องไปทานพวกชีส เพราะอะไร เพราะว่าที่อังกฤษอากาศมันหนาวเย็น ทานชีสเข้าไปเพื่ออะไร เพื่อจะได้ลดเขาเรียกว่าอุณหภูมิ หมายว่าทำให้มันอุ่นขึ้น ถูกไหม เพราะว่าข้างนอกมันเย็นใช่ไหม เราทานชีสเข้าไปเนี่ย มันก็ทำให้ร่างกายเราอุ่นขึ้น เห็นไหม เราก็เลยต้องทิ้งอาหารที่เราเอาไป เพราะอะไร เพราะว่ามันไม่ไม่ได้ส่งผลดีต่อร่างกายเลย ฉะนั้นเราก็เลยมีประสบการณ์ได้ว่าการที่จะไปอยู่ที่ต่างประเทศ หรือไป ฝึกซ้อมในที่ที่มันต้องการสร้างความแข็งแกร่งเนี่ย อาหารเป็นส่วนสำคัญ ฉะนั้นเราก็เลยได้ประสบการณ์ตรงนี้มา อยากให้โค้ชทุกคนน้องๆทุกคนให้ความสำคัญว่า ไม่ใช่ว่าทานอร่อยปากอย่างเดียว แต่ต้องมีประโยชน์ด้วยนะครับ หลังจากที่ได้ทานตามโปรแกรมที่ สโมสรที่อังกฤษนะครับ ก็ทำให้ร่างกายเรา firm ขึ้นนะ เพราะอะไร เพราะว่าเราต้องเล่น weight หนัก ทำให้มัดกล้ามเนื้อมันแข็งแรงขึ้น ใหญ่ขึ้น แล้วก็การออกตัวการ speed เพราะว่ามันใช้วิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาช่วยหมดเลย เพราะว่าเราก็ได้เรียนรู้นะว่าการทำยังไงให้ sprint ออกตัวได้เร็ว ถ้ามัดกล้ามเนื้อมันก็เหมือนถังน้ำมันอะ ถ้าถังน้ำมันใหญ่ ถังน้ำมันดี มันก็สามารถที่จะทำให้ไงเคลื่อนที่เร็วขึ้น พุ่งทะยานไปข้างหน้าได้ ฉะนั้นก็เหมือนกันร่างกายเรานะ ก็เหมือนกับเป็นการสร้างถังน้ำมันให้มีพื้นที่ในการจัดเก็บพลังงานได้เยอะนะครับ พอเรามาเป็นโค้ชอาชีพแล้วนะฮะเราต้องดูแลทีมให้ประสบผลสำเร็จ ถ้าเราจะต้องเตรียมความพร้อมทั้งการฝึกซ้อมในแต่ละวัน แล้วเราจะต้องไปเข้าครัว เอง มันลำบากนะถูกไหมฉะนั้นทุกสโมสรใหญ่ๆถึงต้องมีนักโภชนาการเพราะว่าการที่เราจะคิดเมนูในทุกๆวันเนี่ย มันก็เหมือนกับการไปช้อปปิ้งตลาดการที่จะไปซื้อเนื้อหมูผักปลามาเนี่ย นะมันก็ต้องมันก็ต้องใช้เวลา แล้วแล้วมันจะได้สารอาหารกี่แคลอรี่ถูกไหมฉะนั้นมันก็เป็นอีกทีมงานหนึ่ง ซึ่งโค้ชมืออาชีพเนี่ยจะต้องมี ฉะนั้นในสโมสรใหญ่ๆเนี่ยเขาจะไม่ละเลยในเรื่องนี้ ฉะนั้นเขาถึงต้องมีคนนะดูแลเมนูอาหารให้ถูกหลักนะโภชนาการให้ได้กี่แคลอรี่นะพลังงานที่หมดไปเนี่ยจะเติมเท่าไหร่รวมถึง จริงๆแล้วเนี่ยถ้าสโมสรใหญ่ๆจริงๆเนี่ยเขาจะมีการเช็คเลือด นะเพื่อจะดูว่าในร่างกายของนักกีฬาแต่ละคนเนี่ยขาดวิตามินอะไรบ้างขาดสารอะไรบ้างสามารถที่จะเติมได้ไหม นะเติมอาหารเสริมได้ไหมนะฉะนั้นมันถึงสู้กันด้วยในเชิงวิทยาศาสตร์นะครับ ความแตกต่างในแต่ละช่วงนะครับไม่ว่าจะเป็นในหนึ่งปีเนี่ยมันมีช่วง pre season ช่วง in season และช่วง off ช่วงช่วง off season เนี่ยมันก็โอเคทุกคนก็คงจะกลับไปอยู่กับครอบครัวก็ทานอะไรที่มันไม่อ้วนมากเกินไปเพราะอะไรเพราะว่าในบางสโมสรกลับมาเขาต้องเช็คนะค่า fat นะครับค่าไขมันที่อยู่ในตัวนักกีฬาด้วยฉะนั้นมันก็ต้อง maintain ไว้ด้วยถูกไหมช่วง pre-season เขาก็ต้องคุมในเรื่องของอาหารการกินเพราะอะไรเพราะมันต้องมันต้องกลับมาฟื้นตัว เราก็ต้องเติมสารอาหารที่ที่มีคุณภาพแล้วช่วง in season เนี่ยยิ่งเป็นช่วงสำคัญเพราะอะไรเพราะว่าซ้อมมาดี pre-season มาดีแล้วปรากฏว่าช่วง in season อาหารไม่เพียงพอ มันก็ไม่ได้ถูกไหมฉะนั้นในเขาเรียกว่า periodization ในแต่ละสัปดาห์มันจะต้องจัดสารอาหารที่สมบูรณ์แบบเพื่อที่จะให้นำไปใช้ในการแข่งขันด้วยนะครับ คือในนักกีฬาจริงๆแล้วนะครับเราก็คงจะไม่พูดถึงว่านะพอแข่งเสร็จก็มีการไปดื่มสังสรรค์บ้างจริงๆในยุโรปก็อาจจะมีดื่มเบียร์ดื่มอะไรบ้างแต่เขาก็ดื่มไม่ไม่กี่แก้วเขาก็พักผ่อนแต่ถ้าเป็นนักกีฬาของเราเราก็อาจจะเป็น overnight หรือทั้งคืนเลยมันก็ไม่ดีเพราะว่ากล้ามเนื้อเนี่ยนะครับเหนื่อยล้าจากการแข่งขันมาแล้วเหนื่อยล้าจากการฝึกซ้อมมาแล้วนะครับถ้าเราเอาเขาเรียกว่าเอาร่างกายไป ไปเผาผลาญจากแอลกอฮอล์ มันก็ฟื้นตัวยากจริงๆแล้วเนี่ยมันมีโอกาสบาดเจ็บได้สูงนะเพราะอะไรเพราะว่านักกีฬาฟุตบอลเนี่ยมันมีการกระทบกระทั่ง ตลอดเวลาอยู่แล้วฉะนั้นเราก็ต้องหวง นะมัดกล้ามเนื้อของตัวเองด้วยนะครับ ครับสรุปโดยรวมนะครับของโภชนาการในนักกีฬาเนี่ยนะครับถือว่ามีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่า เรื่องของเทคนิคเรื่องของแท็กติกวิธีการเรื่องการ สร้างสมรรถภาพร่างกายรวมถึงจิตใจนะครับเพราะว่าถ้าเราทานอาหารไม่ไม่ไม่พอไม่ถึงเนี่ยมันทำให้แบบว่าร่างกายก็จะวีค นะครับเพราะอะไรเพราะว่าเราเติมเขาเรียกว่าเติมสารอาหารไม่เพียงพอ นะครับซ้อมดีขนาดไหน แต่ทานไม่เพียงพอมันก็ไร้ประโยชน์ฉะนั้นอยากให้นักเตะเด็กๆทุกๆคนนะครับนะไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องห่วงนะครับว่าทานไปแล้วจะอ้วนเพราะอะไรเพราะเราวิ่งเยอะ โดยเฉพาะวัยวัยรุ่นนะครับก็คือทานเยอะที่สุดนะครับให้เต็มที่ที่สุดแล้วก็ให้มีประโยชน์วันนี้อยากให้ทุกคนเลือกทานในสิ่งที่เป็นประโยชน์นะครับนะอย่าทานเพราะว่าแค่ อร่อยแค่เฉยฉะนั้นวันนี้เราจะเป็นนักบอลอาชีพในอนาคตแล้ว ฉะนั้นเราต้องรู้จักว่าเอ้ย ช่วงไหนที่เหมาะสมในการที่จะทานในการที่จะดื่มก็ถ้าเราทำตามกรอบนะวิธีการของนักโภชนาการมันก็จะติดตัวไปตลอดชีวิตในการเล่นฟุตบอล นะรวมถึงต่อไปเราเป็นโค้ชเราก็สามารถส่งต่อให้กับรุ่นสู่รุ่น นะครับเพื่อที่จะพัฒนานักเตะในสโมสรในทีมของคุณให้สมบูรณ์แบบที่สุดนะก็เชื่อว่ารายละเอียดเล็กๆน้อยๆ นะที่โค้ชซิโก้ได้นำมาฝากให้กับพวกเราทุกคนน่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยแล้วก็ขอให้พัฒนานักเตะของเราให้ พัฒนายิ่งขึ้นไปนะครับ